งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาครับได้เวลาอำลาพาจากกันแล้วครับ
เอาหัวอีก
สุดท้ายฟังเพลงอะไร เพลงสุดท้าย
มีเพลงสุดท้ายอีกอยู่
พอแล้วสุดท้ายแค่นี้แหละสุดท้ายน่ะนะ
ไก่จ๋า
ไก่จ๋าไก่จ๋า
วันนี้เรามา Happy Birthday เสี่ยวุฒิดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ที่บ่อดินของทีมงานโทหนึ่ง ก็ดูกันมาตาเปียกตาแฉะเลยครับหลายคลิปเลย ถึงคราวที่จะต้อง อำลาพาจากกันนะครับพี่น้อง ณเวลานี้นะครับเวลาที่บันทึก คลิปนี้ คือเวลา 22 นาฬิกา นะครับ 22 นาฬิกานะครับ 4 ทุ่มนั่นเองครับ 22 นาฬิกา 50 นาที4 ทุ่ม นะครับ 4 ทุ่ม 50 นาที ของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยวุฒิดัมซิ่งดินด่วน หลายๆคนก็จะง่วงนอนกันแล้วครับ ก็เตรียมตัวที่จะ แยกย้าย ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ไปแล้วพี่
ใช่ เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ เดี๋ยวไปมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอำลาพาจากกันแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ